สบายดีอ้ายแสง
สวัสดีครับ
นั่งเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้
นั่งขาไปเฮ็ดงาน
ป๊าดอ้ายแสงไปเฮ็ดงานบ่
แม่น
เป็นจั่งใดนอนหลับฝันดีกินข้าวแซ่บ
โอ้กินข้าวแซ่บนอนหลับนอนหลับฝันดี
อ๋อ นอนหลับฝันดีกินข้าวแซ่บเนาะ
ท่าหมู่มารับไปเฮ็ดงาน
อ๋อ ท่าหมู่มารับไปเฮ็ดงาน
แม่น
ป๊าด มื้อนี้มีได้หยุดบ่
หยุดหยุดหยุดครึ่งมื้อ
หยุดครึ่งมื้อเนาะ
อืม
อ๋อ ตอนนี้พี่น้องอ้ายแสงเพิ่นท่าหมู่เพิ่นมารับไปเฮ็ดงาน งานเพิ่นดีเด้
อืม
อืม
เดี๋ยวเขาจะมารับประมาณบ่ายสี่โมง
เดี๋ยวเพิ่นสิมารับเนาะ ตอนบ่ายสี่โมงเนาะ
แม่น
โอ้ มีธรรมดาตัวอ้ายแสงนี่เฮ็ดได้เฮ็ดงานดีเด้พี่น้องเพิ่นก็ซอกเข้ามาถามหลายว่าอ่าอ้ายแสงเฮ็ดงานเผอกะถ้าเบิ่งเอามีตอบว่าเพิ่นขึ้นรถไปทางเลอ
อืม
อ้ายแสง
นะ
อันพี่น้องถามว่าเจ้าเป็นคนทางใด
คนอุบลครับ
คนอุบลเนาะอำเภอเลออ้ายแสง
แม่น อยู่อยู่ตะการครับ
อยู่อำเภอตะการเอารู้จักแล้วเนาะพี่น้องว่าอ้ายแสงอยู่อำเภอเลอ
อืมถ้าจะไปก็ไปหาได้เลย
อ่า ผู้เลอไปทางอุบลก็ไปหาอ้ายแสงได้อ่า
เออ เออ
อ่า
อยากอยากไปหาได้อยู่ตะการ
อยู่อำเภอตะการเนาะอ้ายแสง
แม่น
เป็นเลือทางบ้านน้ำท่วมหรือบ่
ทางบ้านน้ำบ่ท่วมครับน้ำบ่เคยท่วม
อืม น้ำไม่เคยท่วมเนาะ
อืม
โอ้อำเภอตะการนุ่มอุบลตัวสนะ
น้ำไม่เคยท่วมท่วมแต่ในตัวเมือง
อืม ท่วมแต่ในตัวเมืองเนาะ
แต่ที่บ้านไม่ท่วมท่วมเป็นบางที่
ในบ้านมีท่วม อืม
ท่วมเป็นแต่ที่บ้านที่ทำกินไม่ท่วมแต่บ้านข้างเคียงท่วม
ท่วมเนาะ
ถ้าน้ำเยอะ
อืม โอ้ เบิ่งครับพี่น้องเบิ่งเพิ่นแต่งตัวหล่อเด้มื้อนี้น่ะพวนน่ะ สูทเดิมครับ
อ้าว วันนี้จะไปทำงานก็ต้อง
อืม มื้อนี้เพิ่นสิไปทำงานเพิ่นก็ต้องแต่งตัวหล่อเป็นธรรมดานะแสงเนาะ
แม่น
โอ้ มีธรรมดาครับอ้ายแสงกะพี่น้องกะถ้าเบิ่งนะว่าเพิ่นทำงานเผอสิคลิปนี้ล่ะสิเฉลยว่าเพิ่นทำงานเผอ
เออ
อืม เพิ่นสิขึ้นขึ้นรถอ่าได้สังเกตเอา
มีรถมารับ <chuckles> รถมารับรับส่งให้
มีรถมารับพร้อม รถรับส่งพร้อมไปเฮ็ดงานซุมื้อ
เหมือนเหมือนบ้านเราเลย เออ
พี่น้องถามอีเด้ออ้ายแสงว่านี่
เออ
เขาอยากฮู้อีหลีเจ้าได้ชั่วโมงละเท่าเลยอันคนถามหลายหลาย
อ๋อ อ๋อชั่วโมงละร้อยกว่าบาทร้อยกว่าโคน
อืม ร้อยกว่าโคนเนาะ
อืม
อ๋อ ชั่วโมงละร้อยกว่าโคนเด้อพี่น้อง อ่า คิดเอาเท่าเลยกันครับชีวิตอ้ายแสง
ทีละร้อยกว่าโคน
ไอ้หนุ่มอุบล
อืม
คนโก้ เพิ่นมาเฮ็ดงานอยู่เมืองนอกครับ ว่างๆก็ไปหาถ่ายวิดีโอเล่นน้ำเดียว อืม ตามสูตรเพิ่นล่ะครับ อ้ายแสงพาเลาะ
ว่างๆว่างๆครับ
อืม
ถ้าว่างงานแล้วก็หาเดินถ่ายเล่น
แม่นแม่นอืม
ถ้าวันไหนไม่ว่างก็ไม่ได้ถ่าย
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว มื้อเริ่มมีว่างก็มีได้ถ่ายเด้อพี่น้อง พี่น้องอาจสิแฟนคลับติดตามว่าโอ้คือมีถ่ายอ้ายแสงลงแหน่มื้อเพิ่นว่างงานจังได้ถ่าย
อืมเพิ่นว่างงานจั่งได้ถ่าย
อืม
มื้อบ่ว่างงานก็บ่ได้ถ่าย
แม่นเพิ่นคนดังในซุมื้อนี้
บางมื้อก็กลับสามทุ่มสี่ทุ่มเนาะ
อืม บางมื้อก็กลับสามสี่ทุ่มกลับดึกครับ
อืม
อืม นั่นล่ะ ชีวิตคนทำงานเนาะอ้ายแสงเนาะ
คนทำงานเขา
อืม
เขาเรียกเราเราก็ต้องไปทำ
ใช่ ชีวิตคนทำงานอยู่เมืองนอกก็ต้องสู้ดิ้นรนต่อไปแม่นบ่
อืม อืม
คนก็เยอะมาหลายหลายแม่แสงคนเยอะมาเมืองนอกหลายแท้
อย่างมากก็ซื้อตั๋วมาแหละครับ
อืม เยอะมากก็ซื้อตัวมาแล้วอ้ายแสงว่านะ
<laughs>
<laughs> โอ้ย เจ้าบอกจังซี่อืมได้ยินนะพี่น้องคันพี่น้องเยอะมากก็ซื้อตัวมาเด้อ
แต่เขาจะให้มาหรือบ่ให้มาอีกเรื่อง
เฮอมามีเฮอมาอีกเรื่องหนึง
เออ <laughs>
นี่อ้ายแสงเพิ่นบอกแล้ว อืมอ้ายแสงเราโสดครับพี่น้อง โสด
อยากมาล่ะครับลำบาก
อืม
อยู่บ้านเราดีแล้ว
อืม
อยู่เมืองนอกเมืองนาลำบาก ต้องทำมาหากิน
อืม
ต้องสู้ชีวิตด้วยตัวเอง
อืม ต้องสู้ชีวิตด้วยเจ้าของหน่อยแสงเนาะ
แม่น
โอ้ มีธรรมดาเด้นี่ อ้ายแสงนี่
มาแล้วมันบ่ได้สุขสบายคืออยู่บ้านเราเดะ
แม่น
ต้องทำงาน ถ้าไม่มีงานนี่ต้อง
เฮ็ดงาน
ถ้าไม่มีญาติพี่น้องไม่ไม่มีที่อยู่อาศัยนั่นตาย
อืม ตายลำบากเนาะแสงเนาะ
อืมลำบาก
หน้าหนาวก็หนาวคักแท้เนาะ
หน้าหนาวก็หนาว
เอ่อ หน้าร้อนก็ยังหนาวเด้คันไม่มีบ้านก็ต้อง
อืมตอนนี้ก็ยังหนาวอยู่นะนี่ แต่หนาวไม่มาก
อืม
ยังต้องใส่เสื้อ
อืม นี่
แขนยาวใส่อะไรอยู่
อืม นี่ครับ นี่ เห็นว่าจั่งซี้นี่เพิ่นผ่านงานมาหลายประเทศเด้อพี่น้อง เป็นแนวเลอไปเฮ็ดงานตอนไปเฮ็ดงานอยู่เดนมาร์กอ้ายแสง
หือ
เฮ็ดงานอยู่เดนมาร์กเป็นแนวเลอ
งานอยู่เดนมาร์กก็
อืม
คือกันนี่แหละครับ
อืม เนาะ
อืม
โอ้ เพิ่นไปเฮ็ดงานหลายประเทศเด้ครับ
สู้ชีวิต
มีธรรมดาเด้ครับอ้ายแสงเรานี่ เห็นว่าจั่งซี้นี่ อืม
ไปอยู่จั่งซี้ล่ะ
อืม
<coughs>
เลาะๆแหละๆจั่งซี้แหล้วเนาะแสงเนาะ
เลาะแหละๆจั่งซี้ล่ะ
อืม สัพเพเหระพี่น้องมีมีเผือหลายมื้อนี้
อืม
อืม อย่าให้พี่น้องเห็นว่าอ้ายแสงเฮ็ดงานเผอ ก็เลยมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง
อืม
อืม
รอเขามารับอย่างเดียว
รอมารับอย่างเดียว มือปืนเด้พี่น้องนี่
มือปืน
อ้ายแสงเราเป็นมือปืนเด้
อืม
มีธรรมดาเด้
เก็บเงินกู้ <laughs>
เออ เก็บเงินกู้ เออ เก็บเงินกู้ครับ
เก็บเงินกู้
อืม อ่ะ รถกะมารับอ้ายแสงไปเฮ็ดงานแล้วครับพี่น้อง อ้ายแสงกำลังขึ้นรถไปเฮ็ดงาน เออ <laughs> นี่ครับ เออ พี่น้องอ้ายแสงไปเฮ็ดงานแล้ว เออ นี่ครับ อ้ายแสงเพิ่นก็ไปเฮ็ดงานแล้วครับพี่น้อง เออ ไปแล้วครับ